สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab กลับมาพบกับผมนัทโยนะครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวแกะกล่องสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง i-mobile นะครับ โดยจะมาพร้อมกัน สอง ตัวเลย นั่นก็คือ iq x OKU นะครับ แล้วก็ iq x occo โดยเจ้าตัวนี้นะครับก็เพิ่งออกมาเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม และเมื่อเร็วๆนี้ก็ตามมาด้วย iq x occo หลายๆคนคงสงสัยว่ามันต่างกันยังไงทำไมถึงออกมาถี่ซะขนาดนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยให้ นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวกล่องนี่นะครับ จะเห็นเลยว่าอันนี้โดดเด่นมาด้วย Android สี่จุดสี่ KitKat นี่ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการตัวล่าสุด ส่วนอันนี้จะเป็น Jelly Bean อยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีแววจะได้อัปเดตหรือเปล่า โอเคครับ ก็มาต่อที่เรื่องสเปคนะครับ สำหรับสเปคแบบเต็มๆก็ดูได้ที่หน้าจอที่ขึ้นมาด้านข้างหน้านี่เลยนะครับ ผมก็จะขอสรุปว่ามันต่างยังไงบ้าง เริ่มจากเจ้า OCCO นะครับ เนื่องจากเป็นตัวใหม่กว่า ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่แรงกว่าเดิมนะครับ โดยจะเป็น MediaTek หกห้าเก้าสอง ที นะครับ ที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หกห้าเก้าสอง ธรรมดานะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เรื่องแบตตัวนี้จะให้มาที่ OCCO นะครับ ให้มาที่ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์ส่วนตัวนี้ สองพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ต่อมาก็คือเรื่องของกล้อง ตัวนี้นะครับ OCCO จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ บี เอส ไอ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย แล้วก็มีแฟลชทั้งกล้องหน้ากล้องหลังด้วย ส่วน OKU นะครับ จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด ยี่สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์ บี เอส ไอ แต่ว่ากล้องหน้าเขาจะไม่มีแฟลชนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเซ็นเซอร์ของกล้องหลังนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ขยายเอานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ iQX รุ่นแรกแล้วล่ะ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะต่างกันในเรื่องของดีไซน์และการออกแบบ อ่า ซึ่งจะต่างกันยังไง เดี๋ยวมาลองแกะกล่องดูกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ iq x OKU กันก่อน เนี่ยก็ ก็ มานะครับ ก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ข้างใน นี่หน้าตาของตัวเครื่อง มาแกะโอคุต่อนะฮะไอ้ OCCO ครับพูดผิด จริงๆแล้วนะครับ ของในกล่องของทั้งสองรุ่นก็จะเหมือนกันเลย ก็จะมีตั้งแต่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ แล้วก็หูฟัง Small Talk มีคู่มือการใช้งานนะครับ มีซิม i-mobile สาม จี เอ็กซ์ แล้วก็ มีเคสมาให้ทั้งคู่เลย แล้วก็มีฟิล์มกันรอย นี่เริ่มรกไปหมดแล้วครับ แต่ผมก็ขอเก็บเลยแล้วกัน จริงๆในกล่องมันเหมือนกันหมดเลยครับ ไม่มีอะไรมาก มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่าครับ หน้าตานะครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อันนี้จะเป็นแนวแบบเหลี่ยมๆหน่อย อันนี้จะแบบโค้งมน โอเคครับ ก็มาดูที่รายละเอียดนะครับของตัวเครื่องกัน เจ้า iq x OKU นะครับ จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นกระจกทั้งด้านหน้าและหลังเลย และแถมด้านหลังนะครับ จะมีเหมือนเป็นลวดลาย ที่เป็นเหมือนของ Nexus โฟร์ ครับ ที่เรียกว่า Crystal Reflection นะครับ ระยิบระยับหน่อย ก็ดูเผินๆก็เหมือนจับเอา iPhone มารวมกับ Nexus โฟร์ เลยก็ได้นะครับ นี่ครับขอบด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ครับส่วน OCCO นะครับ นี่ก็จะมีดีไซน์ที่แบบโค้งๆ ดูเผินๆก็จะเหมือนกับ จี สาม จี สาม ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพลาสติกที่ผิวขัดให้มันลายมันเหมือนอลูมิเนียมนะ การวางตำแหน่งของปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะวางแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ที่เหมือนกันก็คือช่องใส่ซิมนะครับ ใส่ไมโครซิม จะอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้สองฝั่ง รองรับได้สองซิมทั้งคู่นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเปิดฝาหลังได้ อ่า มีครับปุ่ม power ของ OCCO จะอยู่ที่ด้านบน ส่วน OKU จะอยู่ด้านข้าง เนี่ยครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียง OCCO อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยครับ ส่วน OKU อยู่ฝั่งนี้ ต่างกันนะฮะลำโพงนะครับ นี่อยู่ที่ด้านล่าง ส่วนอันนี้อยู่ด้านหลังครับ ก็มาลองดูข้างในคร่าวๆกันเลยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ระหว่าง KitKat นะครับ กับ Jelly Bean พอมาอยู่ใน i-mobile แล้วต่างกันยังไง ก็นี่เป็นหน้าจอนะครับ จริงๆเรื่องความไหลลื่นในการใช้งานครับ เท่าที่ผมลองแทบจะไม่ต่างกันเลย ไหลลื่นดีทั้งคู่สำหรับหน้าจอนะครับ เท่าที่ดูก็ความคมชัดไม่ต่างกันเลย ความละเอียด Full เอช ดี นี่ก็เนียนตาอยู่แล้วนะครับ แต่จะต่างกันที่สีของหน้าจอนะครับ อันนี้ของ OCCO นะครับ จะเห็นได้เลยว่าออกแนวสีเป็นโทนฟ้าๆ ส่วนนี้จะอมเหลืองนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกเครื่องหรือเปล่านะครับ โอเค ต่อมาก็มาดูที่ User Interface นะครับ ระหว่าง KitKat กับ Jelly Bean ก็ในหน้านี้อาจจะไม่ต่างกันนะเข้าไปดูที่ App Drawer ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ใครที่เคยใช้ Nexus ไฟว์นะครับ Nexus ห้า มาก็จะรู้เลยว่าดีไซน์มันจะคล้ายๆกัน จะมีไอคอนเป็นแนว flat แนว flat นะครับผม ตัวนี้ก็จะเดิมๆ จะมีแบ่งแยกเป็นแอป widget อะไรเหมือนเดิมครับ ง่ายๆก็คือ User Interface ของ OCCO จะดูสวยกว่าและดูทันสมัยกว่านะครับ ก็ดูจากหน้า widget นี้ครับ อันนี้ยังเป็นแบบเก่าอยู่ นี่เลือกตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่ฮะ notification ก็จะประมาณนี้ ก็ในเรื่องของ ซี พี ยู ที่แรงกว่านะครับ อันนี้ลองมาดูผลทดสอบจาก AnTuTu กันสักนิดนึง นี่ผมก็ทดสอบไปแล้วนะ เห็นว่าตัวนี้แรงกว่า ตามสเปคของมันเลย ที่ สามหมื่น นะครับ โอเค สำหรับเรื่องกล้องนะครับ เท่าที่ผมได้ลองคร่าวๆมา ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ต่างกันมาก แต่พบว่ากล้องของ OKU จะดีกว่า พอสมควรเลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ทั้งที่เซ็นเซอร์อะไรมันใกล้เคียงกัน ดูจากภาพนะครับ อันนี้ที่ผมลองถ่ายในที่แสงน้อยมานะครับ เนี่ยครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ จะเห็นว่าของ OKU กล้องหน้าดีกว่า สามารถถ่ายที่แสงน้อยแล้วยังเห็นชัด อันนี้เป็นแบบโหมด normal นะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งนั้น ส่วนกล้องหลังก็จะใกล้เคียงกัน แต่นี้พอถ่ายแต่ OCCO นะครับ พอถ่ายที่แสงน้อยๆ ก็จะมีแสงม่วงๆมาหน่อยนะครับ โดยรวมเท่าที่ลองผมว่ากล้องของ OKU จะเจ๋งกว่านะครับ ครับ สำหรับด้านการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับ ทั้งสองตัวนี้ผมคิดว่ามันทำได้ไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าตอนเล่นเกมอันนี้ก็แยกแยะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันลื่นทั้งคู่ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ก็หมดเร็วพอๆกันในเรื่องของการเล่นเกมหรือการใช้กล้อง แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้อะไรมากก็สามารถผ่านพ้นหนึ่งวันไปได้นะครับผม คราวนี้ก็มาสรุปกันว่าแล้วอย่างนี้มันต่างกันยังไงล่ะ สองตัวนี้ผมก็จะขอแยกเป็นจุดเด่นของแต่ละตัวนะครับสำหรับ OKU เมื่อเทียบกับ OCCO นะครับโดยรวมผมคิดว่ากล้องของมันดีกว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ยิ่งกล้องหน้านี่ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับ ถ่ายรูปในที่แสงน้อยแล้วยังทำได้ดีกว่ามากนะครับ แล้วก็แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นระบบปฏิบัติการ Android Jelly Bean ตัวเก่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้อัปเดตหรือไม่นะครับ ซึ่งจากอดีตก็ยังไม่มีตัวไหนได้อัปเดตอัปเดตเลยสำหรับ OCCO นะครับ ก็จะมีดีไซน์ที่แบบว่าดูจับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้น อ่า ดีไซน์สวยงามขึ้นนั่นเอง น้ำหนักก็เบากว่า แล้วก็ที่สำคัญคือมาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่ KitKat ตัวล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เจ้า OCCO นะครับ ราคาก็จะเปิดมาถูกกว่าด้วย โดยเปิดตัวมาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ OKU นะครับ เปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีการปรับลดราคา ซึ่งล่าสุดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะได้ตัวไหนก็ลองไปจับลองเล่นกันดูก่อนนะครับ ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัดสินใจกันเองครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง i-mobile ประเทศไทยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการ review ส่วนคราวหน้านะครับ จะมีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตตัวไหนมา review ให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SiamTab ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ